ฝันเป็นจริงงวดวันที่ 1 ธันวาคม ให้เลขเด่น 4 7 เลขชุด 2 ตัว 4 5 4 6 4 7 4 8 7 3 7 5 7 6 7 8 ในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน เลขชุด 2 ตัว 73 เข้าเป็นตัวกลับของ 2 ตัวล่าง 37 เลขชุด 2 ตัว 45 เข้า 2 ตัวบน ม้าสีหมอกงวดวันที่ 1 ธันวาคม ให้เลขเด่นบน 2 6 เลขชุด 2 ตัว 20 25 60 65 ล่างให้เด่น 4 กับ 9 เลขชุด 2 ตัวล่าง 2 4 5 4 2 9 5 9 ในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน เลขเด่นล่าง 3 เข้าหลัก 10 ล่าง เลขชุดคู่เงินงวดวันที่ 1 ธันวาคม ให้เลขเด่น 8 เด่นรอง 5 เลขชุด 2 ตัว 42 45 47 48 52 54 57 58 72 74 75 78 82 84 85 87 เลขชุด 3 ตัว 452 754 957 658 382 284 185 087 ในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน เลขเด่น 3 เข้าหลัก 10 ล่าง